สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จากกรณีที่นาวาตรีสมรักษ์คำสิงห์อายุ ห้าสิบ ปี อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิก ถูกเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน สภ.เมืองขอนแก่น อ้างว่าถูกนาวาตรีสมรักษ์ลวนลามและล่วงละเมิดทางเพศ โดยนำอวัยวะเพศชายมาถูไถที่อวัยวะเพศหญิง จนมีสารคัดหลั่งติดอวัยวะเพศหญิง ขณะที่นาวาตรีสมรักษ์ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน และไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กคนดังกล่าวอายุ สิบเจ็ด ปีผู้หญิงคนดังกล่าวเจอกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ริมถนนประชาสำราญ ก่อนจะตามไปที่โรงแรม แต่เมื่อทราบว่าอายุ สิบเจ็ด ปี จึงปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์ และให้ไปพักผ่อนก่อน แล้วจะไปส่งในวันรุ่งขึ้น และยอมรับว่าหย่ากับภรรยาได้สองเดือนเศษ ล่าสุด Facebook ของทนายรณรงค์แก้วเพชรโพสต์ข้อความระบุว่า สมรักงานเข้าหิ้วน้อง สิบเจ็ด เข้าโรงแรม เวรกรรมพี่บาสเสร็จไม่เสร็จไม่ใช่สาระสำคัญเสร็จในที่นี้หมายถึงสำเร็จความใคร่ โดยอธิบายว่าพรากผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบเก้า เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ไม่สามารถยอมความได้ ต้องรอดูว่าพี่บาสจะแก้ปัญหานี้ยังไง ส่วนความผิดเรื่องอนาจารและอนาจารผู้เยาว์ยังสามารถยอมความได้จ่ายแล้วจบ แต่ข้อเท็จจริงก็ยังไม่นิ่งนะครับ อันนี้รอดูอีกสักแป๊บ ผมพูดในมุมมองกฎหมายเฉยๆอีกโพสต์หนึ่งระบุว่าสมรักผิดไม่ผิดไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าผับที่ให้น้อง สิบเจ็ด เข้าได้จะทำตำรวจเด้งแน่ๆ ถึงว่านักข่าวไปตามตำรวจขอนแก่นตอบอะไรไม่เคยตอบ แฮชแท็ก งานเข้าที่ขอนแก่น โดยอธิบายพรบคุ้มครองเด็ก พรบควบคุมเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ พรบสถานบริการทั้งสามข้อ ห้ามขายหรือให้บริการแก่เยาวชนทั้งนั้น ก็ต้องมาดูกันว่าฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจจะอธิบายอย่างไร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ